กวาดใบไม้
เพราะส่วนใหญ่จะจ้างคนตัด เขาลงไม่มี
อ๋อ นี่ครับ มอบไม้กวาดแล้วก็ เก็บขยะกวาดใบไม้ แต่โรงเรียนนี้สะอาดอยู่แล้ว
เดี๋ยวให้สัมปทานเลยเหรอ
มันนี่ขายหนาขายตาเด็กน้อยนะ
เด็กน้อยรอดได้
ไอสนามไอของไอ
สรุปอิทธิพลยังไม่มาเนี่ย
อยู่
ใจคอจะไม่คิดจะช่วยอะไรเนี่ย แล้วก็เมาก็ไลฟ์สกายสดมา
เอามา
โดนกูก็โดน
ผมโทรมาหามันไม่รับ
สนามของอะไรนะไอสีม่วง ไอสีน้ำเงินอ่ะ
เชลซี
ฟุตซอล
อ๋อ
มาเว้ย
อะไรวะ
พี่เส
ที่เขาไปบริจาคตามโรงเรียนอ่ะไอสนามฟุตซอลสีน้ำเงินอะอะไรวะ ของบริษัทอะไรวะ
ถือได้ขวดน้ำ
จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ใช่
ปอทก็แจกนะยอมแล้วงั้น
GC
ไอที่เราดูวันนั้นน่ะที่เป็นสีน้ำเงินสีม่วงอ่ะ
IRPC เป็นบริษัทเหรอ
การบินไทยไงสีม่วง
King Power รักคุณ
เออ King Power
โอ้ จ่ายมา เออ เอาไปเลย
สีน้ำเงินนั่นแหละ
King Power
ความคิดเลยเนี่ย
ที่ออก นี่ครับ เสร็จแล้ว
จังหวัดละลง
กวาดเสร็จแล้ว
แชมป์พีเซสฟิลวิ่งแข่งกันไหม
เอาที่สบายสบาย
ครับก็กวาดเสร็จแล้ว น่าจะสะอาดแล้ว
ถึงรีสอร์ทก่อน
รีสอร์ทเลย
แค่นี้เองข้ามน้ำด้วย วิ่งวิบากไง
อ้าวตายแล้วข้ามน้ำเขาไม่ได้ข้ามแน่เลยว่ะ
ไม่แข่ง
น้ำตื้น
ง่ายๆไม่แข่ง
น้ำตื้นพี่ ปลาตายน้ำตื้นไอเนี่ย
ยืนได้แล้ว
ไม่เคยได้ยิน
ไม่ได้ยืนไม่ได้ ยืนดู
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียน พี่จอร์จครับ โรงเรียนตอนเด็กๆ ก็เลยมาทำCSR อ๋อเด็กรอกินข้าวเที่ยงแล้ว ครับ มีสันทนาการนิดหน่อยครับ
สันทนาการ
นี่ แค่เสิร์ฟก็
เดี๋ยวแบบเสียเสียนิดต้องไปโลดครับ
เดี๋ยวเสีย
เมื่อกี้ขาด
นี่โอ้ เอส โอ้
เข้าเสียเลย
พักเที่ยงเด็กล้อเล่นไม่ได้
เด็กรอเล่น โอ้ย
เด็กน้อย
นี่ โอ้ยแต่ละคน โอ้ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ปูนอินทรีย์ปูนดีของไทย ซีซี ยัง เยอะ ครับทำภารกิจเสร็จแล้ว กำลังจะเดินทางไปรีสอร์ท โอเค ภารกิจเสร็จสมบูรณ์
อีตัวอี
นี่
มีคุยกับอาจารย์
กลับถึงบ้านมา
<laughs>
มาถึงรีสอร์ทแล้วครับ
ตอนนั้นฟังนี่มียังมาตอน
มีบ่หลายครับอาจจะมีอยู่
มีแต่ฟังนี่
ครับอาจจะมีอยู่อันหนึงหรือสองอันนี้แหละ
ธุรกิจรุ่งเรืองเลย
แม่นบ่ โอเค จอดรถได้อยู่ เราหันหน้าออกไหมครับ
สำคัญตอนนี้ปวดขี้มาก
โอ้ช่องมันหน่อย นี่ครับ โอ้ถึงแล้วรีสอร์ทบ้านท้ายสวน
โอ้กางเต็นท์หินเนี่ยเจ็บหลังด้วยเนี่ย
โอเค โอเค ตุ๊ดตุ๊ด เอส โอเค ถึงแล้วรีสอร์ท บรรยากาศร่มเย็น ร่มรื่น น่าอยู่มากครับ อยากมาก็มาได้ครับบ้านท้ายสวนรีสอร์ทจังหวัดนครนายก นี่รถเจ้าของรีสอร์ท ซีวิก เปิด
บ้านไหนสวนรีสอร์ทนะ
บ้านท้ายสวนรีสอร์ท
ตรงไหนวะ
เข้ามาในซอยยัง
ได้อีกคันหนึ่ง
เลยมา เลยมาหน่อยเดี๋ยวเราจะมีทาง
เสียงขึ้นเยอะ
โอ้
ไม่แน่ใจ
3G ดูไม่ได้
ออกมามันเป็นไอ้
มากินข้าวเที่ยงครับ เมื่อกี้ใครสั่งอะไร เอาอะไร สั่งอะไร
มีอะไรบ้างพี่
เดี๋ยว
มีหมูไหมพี่
อยู่กับปอนไง
มี
เอามีเหลือง หมูน้ำตกพิเศษ
น้ำตกไม่มีหมู
ใช่
หรอ
อยู่กับปอน
มีหมูสด
น้ำใส มีเหลืองหมูพิเศษ
เหมือนกันมีเหลืองหมูพิเศษเหมือนกันพี่ โอเคมาถือวะ
สั่งมาเลยสั่งมาก่อน
นี่ห้องน้ำป่ะพี่
เฮ้ย อย่า
จักว่าถามเพิ่น เพิ่มไปหนึ่ง
อะไรวะ
ไม่ต้องถ่ายเลย
เฮ้ย
เอาแค่หมูไหม
เอาเลย มีใครสั่งอีก หมดแล้ว เหลาหมู เจ้าสั่งเหรอ อะไรนะใหญ่
ไม่ใช่ตัดที่ถุง
อ๋อตัดถุงเหรอ
ใหญ่ อะไรก็ได้
ผมแก่แล้วมันไม่ออก
เดี๋ยวโชว์ต้มยำ
เฮ้ยแกะตรงไอ้ที่เขาติดเนี่ย
โอ้
ไม่ต้องใช้มีดนี่แกะตรงนี้
โอ้ เจ้าเนาะเจ้า โอ้
เปิดทำไมเยอะแยะเลยยุ้ย
เดี๋ยวกูเปิดเองเหรอ
เนี่ยแล้วมันก็บอกว่ามันจะเหลืออย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันก็ไหลโต๊ะพี่
กินข้าวเที่ยงไปกินก๋วยเตี๋ยวเที่ยง กินได้บ้างเนี่ย
กินดิบ
กินไหม แบบไม่ต้องยำเลยลืดเลยนะ ลืดเลยแบบกันเนี้ยก็
เฮ็ดบ่ได้หรอก
อีสานเลยอย่าง
อีสานสุดลวด
เบาๆอย่าง ลืดเลยลืดเลย
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้
ต้องยำกัน
อีฝีมือ
เรื่องต้องยำ
เป็นบ้าบ่ได้กินบ่ยำเนาะ
น่ะถามเพิ่นนี่แฟนคลับตัวจริง
มันซื้อบางอย่าง
อีสาน
ลูกอีสาน
เล่นกินเที่ยว
เปิดแล้วเป็นไง
อย่าไปผักพิงเขาหา
โอ้เขาบอกหมายถึงเราเก่ง หมายถึงเราเก่งฝีมือนะ
ไม่ใช่หรอกขอไอเบียร์เขาไม่ดูหรอก ไม่รู้ ของเบียร์มีใครดูแมนแล้วนะ
โอ้โห ครับผมมาตอนเย็นแล้วนะครับ
มันจะเป็นหลุมอยู่หน่อยนึงอะ
อะไร
ลอยไปแล้ว
ไหวเลยไหวเลย
ไปแล้ว
นี่มันต้องนี่เซียน
ไปไม่ได้
ไม่ใ
เอียงตัวเนี่ย
ช้เสื้อ
ท่วมหัวเนี่ยตรงเนี้ยเอียงข้างอ่ะไปได้อยู่ ตรงนี้ท่วมหัวเนี่ยจริง เนี่ยตรงนี้ท่วมหัวเออมันเป็นหลุมอยู่
ไหว
โอ้ยอันนี้สุดแขนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ แต่น้ำแบบน่าเล่น เดี๋ยวลงมั่ง เออ รีแลกครับตอนเย็นครับ นั่งฟังเพลงจนหูอื้อ คือ ตอนเย็นนี้ไม่อาบน้ำใช่ไหมอาบนี่เลยใช่ไหม นี่ครับบรรยากาศ ยอด โอเคเดี๋ยวไปเล่นก่อน อุ้ย
แต่แกงอ่ะไปได้ทีได้ลองละ
อ๋อวันนี้คนไม่ค่อยมีอะไรไม่ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะ ศุกร์ก็คงไม่มีแต่น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ที่เยอะ นี่นะครับตังครับนี่100 บาท ตึ๊บ ครับผม ไปแล้ว ถ่ายเป็นหลักฐานก่อนเดี๋ยวแกมาว่าเรา ไม่ให้ นี่ครับเสื้อเอาไว้นี้แล้วนะครับ เราก็ไป เล่นน้ำเสร็จก็กลับคอนโดเอาไม่ใช่ รีสอร์ท โอ้ยมันเศร้าอยู่ คักแห้ง บ้านท้ายสวนรีสอร์ท